สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการลุยกรุงนะครับเจอกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหลังข่าวภาคค่ำนะครับ 21 นาฬิกาโดยประมาณนะครับค่ำคืนนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของขยะนะครับโดยคืนนี้ก็พบกับ คุณนะฮะผมสุวจนกลิ่นสุวรรณแล้วก็คุณศศิวรรณเรื่องวิรประภาครับใช่ไหมครับคุณศศิวรรณ
ค่ะ ใช่ค่ะศศิวัฒน์ นึกว่าจะจำชื่อกันไปได้ซะแล้วนะคะ
จำโห
คงจะรักกันมากๆๆนะคะรายการลุยกรุงของเราเนี่ยนะคะก็ติดตามปัญหาเกี่ยวกับขยะหลังจากที่น้ำลดติดตามมาต่อเนื่องเลยนะคะให้ความรู้เรื่องขยะการคัดแยกขยะประโยชน์ในการคัดแยกขยะนะคะจนมาถึงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าทำไมถึงต้องไปเลือกที่เขตภาษีเจริญเป็นที่ที่จะเป็นการเริ่มโครงการในครั้งนี้นะคะว่ามีการคัดแยกขยะอย่างที่เราได้บอกเอาไว้ว่ามีระยะเวลาในการทำงานกันจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมเนี่ยนะคะแล้วก็ในคืนนี้เนี่ยนะคะจะมีทั้งผู้ที่ริเริ่มโครงการแล้วก็ชุมชนที่เข้าร่วมในโครงการได้มานั่งพูดคุยกันในรายการลุยกรุงในคืนนี้ด้วยค่ะ
ครับซึ่งหลังจากจบค่ำคืนนี้แล้วนะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับคงจะได้ข้อคิดดีๆนะครับถึงข้อดีของการแยกขยะรวมถึงว่าถ้าเราไม่แยกขยะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจาก4ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับในฐานะผู้อำนวยการสำนักรณรงค์และสื่อสารสาธารณะเพื่อสังคมสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือสสสครับรองศาสตราจารย์ดรวิลาสินีอดุลยานนท์ครับตามมาด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดสำนักงานเขตภาษีเจริญคุณไพบูลย์เหล่าละดาครับท่านที่3ครับในฐานะเลขาคณะกรรมการหมู่บ้านคลองลัดภาชีเขตภาษีเจริญคุณอดุลสัตบุตรครับและท่านสุดท้ายเป็นกรรมการชุมชนราชมนตรีร่วมใจเขตภาษีเจริญคุณยันมุสันเทียครับสวัสดีทั้ง4ท่านครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะก็คงต้องเริ่มที่ผู้ริเริ่มโครงการก่อนนะคะ
ครับ
รองศาสตราจารย์ดร.วิลาสินีค่ะว่าโครงการที่เกิดขึ้นนะคะเป็นโครงการที่เราเชิญชวนหลายๆท่านให้มาร่วมกันคัดแยกขยะในเขตภาษีเจริญนะคะแต่ว่าจุดสำคัญเลยที่ทำให้เกิดโครงการคืออะไรคะ
คือต้องเล่าว่าสสแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะคือประการแรกเนี่ยเรา
ค่ะ
มองเห็นว่าปัญหาจากน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยพอหลังน้ำลดทันทีเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเลยคือปัญหาขยะนะคะที่ทุกท่านคงเห็นกันอยู่นะคะว่า
ค่ะ
เรียกว่า 50% ของประเภทขยะทั้งหมดที่ตกค้างหลังน้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นขยะเฟอร์นิเจอร์คือขยะชิ้นใหญ่ทั้งสิ้นเลยนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็นขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้นะคะขยะรีไซเคิลนะคะหรือขยะอื่นๆที่ยังพอจัดการได้แต่เท่าที่เราทราบเนี่ยค่ะอย่างข่าวที่เราดูอยู่กันทุกวันเนี่ยก็จะพบเลยว่าสิ่งที่ชาวบ้านบอกว่าจัดการไม่ได้เนี่ยค่ะก็คือขยะเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นขยะชิ้นใหญ่ๆเพราะไม่รู้ว่าจะขนไปทิ้งที่ไหนนะคะหรือจะจัดการอย่างไรอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สสสแล้วก็ภาคีเครือข่ายรวมทั้ง ThaiPBS ด้วยนะคะเรามองเห็นว่าเราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันนะคะออกมาเรียกว่าออกมาช่วยกันปฏิบัติการเฉพาะกิจก่อนนะคะในการทำให้ขยะเฟอร์นิเจอร์ที่เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ประสบภัยเนี่ยสามารถถูกจัดการออกไปได้โดยเร็ววันนะคะแล้วก็ช่วยส่งเสริมเรียกว่าช่วยสนับสนุนการทำงานของกทมด้วยนั่นเป็นประการแรกแต่จริงๆเราไม่ได้มองแค่ระยะเฉพาะกิจแค่นี้นะคะเรามองยาวออกไปค่ะว่าถ้าเราสามารถชวนชุมชนนะคะชวนเขตนะคะชวนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาจับมือกันในครั้งนี้ได้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสอันดีของการก้าวไปสู่การทำงานในระยะที่ยั่งยืนขึ้นนะคะนั่นก็คือช่วยกันเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนวิถีของคนในกทมนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แสดงว่าอาจารย์ไม่มั่นใจว่าจะมีน้ำท่วมอีกหรือเปล่า
นั่นส่วนหนึ่งค่ะหรือถึงจะไม่มีน้ำท่วมนะคะเรียนว่าอย่างที่เรียนว่าเรื่องของการเปลี่ยนวิถีไป
ค่ะ
ครับ
สู่การคัดแยกขยะในครัวเรือนเรียกว่าป้องกันขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราจะทำให้เมืองนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยค่ะ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเรื่องของขยะในคนกรุงเทพไม่มีวินัยผมสรุปให้
ก็ดิฉันคิดว่ามันคงมีหลายสาเหตุมากกว่านั้นนะคะใช่ค่ะ
อาจจะมีมากกว่านั้น นะครับเอาแล้วทีนี้สมมติเต็ม100คะแนนจากภาพที่เราวางไว้ในพิมพ์เขียวของเราว่าโอ้เราตั้งเป้าจะทำ1 2 3 4ตอนนี้อาจารย์ให้สักกี่คะแนนดีครับ
น่าจะมาสัก50 นะคะยังหามาได้ครึ่งทางค่ะยังเหลืออีกครึ่งทางที่คงต้องเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะโครงการที่เราทำนี้ทั้งหมดเราเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะ
ครึ่งทาง ครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยเรียนว่าชุมชนจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยของการทำให้เรื่องของปัญหาขยะทั้งหลายเนี่ยมันถูกแก้ไขในระยะยาวค่ะ
อย่างถามก่อนได้ไหมคะว่าก่อนจะถึงวันสุดท้ายของโครงการนี้ค่ะ ถ้าถึงวันสุดท้ายเนี่ยเท่าที่เราวางเอาไว้ว่าเราอยากจะได้เนี่ยคืออะไรคะจนถึงวันที่12ค่ะอาจารย์
ถ้าเรื่องของปฏิบัติการคัดแยกขยะนะคะเราก็หวังว่าขยะโดยเฉพาะขยะชิ้นใหญ่ๆที่กอง
ค่ะ
แล้วจัดการไม่ได้อยู่ตอนนี้จะถูกจัดการหมดไปจากเขตโดยเฉพาะเขตภาษีเจริญที่เราเลือกเป็นเขตทำงานหลักแต่ความจริงตอนนี้เราได้เพิ่มขึ้นมาอีก5เขตแล้วเป็น6 เขตนะคะในบริเวณใกล้เคียงค่ะนะคะคือเขตบางแค
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขตหนองแขมนะคะเขตตลิ่งชันเขตทวีวัฒนาแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เขตบางพลัดที่ยังมีขยะชิ้นใหญ่ๆตกค้างอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าปฏิบัติการที่จะจบวันที่
อืม ค่ะ
12 ธันวาคมนี้เนี่ยอย่างน้อยจะทำให้ขยะชิ้นใหญ่คือขยะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถูกจัดการออกไปเกือบจะ 100% จากพื้นที่เหล่านี้นะคะส่วนขยะรายวันขยะตกค้างพวกอินทรีย์ต่างๆเนี่ยเชื่อว่าเขตแล้วก็ชุมชนก็คงจะมีส่วนช่วยกันเก็บออกไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ไปถามเจ้าบ้านบ้างดีกว่านะครับนี่สำนักงานเขตภาษีเจริญนะพี่ไพบูลย์นี่ปกติเป็นเจ้าหน้าที่ด้านรักษาความสะอาดอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
วิถีปฏิบัติหรือว่าโน้ตฮาวที่ทางสสสร่วม ThaiPBS มาร่วมกันตรงนี้นะฮะแตกต่างหรือเหมือนจาก วิถีเดิมๆของพี่ก่อนหน้านี้ที่จะมีน้ำท่วมยังไงฮะ
น่าจะเป็นความสอดคล้องกันมากกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
สอดคล้องกันเนาะ
<coughs> เขตภาษีเจริญเองเนี่ยได้ มีแนวทางในเรื่องการที่จะจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางอยู่แล้ว โดยเราสร้าง
ค่ะ
เป็นศูนย์เรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ที่เราเอาใต้สะพานที่เป็นที่รกร้างเป็นที่มั่วสุมของเยาวชน แล้วก็เป็นที่ทิ้งขยะทั่วๆไป
ครับ
เราดัดแปลงจากใต้สะพานกับที่ร่องสะพาน ระหว่างสองสะพานเนี่ยครับ
ครับ
ในพุทธมณฑลสายหนึ่ง
สะพานอะไรนะคะพี่
เป็นสะพานข้ามคลองบางจากนะครับ
ครับ
อ๋อ
พุทธมณฑลสายหนึ่งซึ่งเราไปดัดแปลงเรียนรู้โดยการที่เราเอาขยะทุกอย่างให้สร้างให้เกิดมูลค่าของมัน
ค่ะ
โดยการที่เราเอาขยะอย่างเช่น ขยะเศษอาหารใบไม้ที่มีอยู่ทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
เราเอามาทำปุ๋ยอินทรีย์ ทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ
ครับ
โดยวิธีการของเราที่เราคิดขึ้นเองด้วยในบางส่วน เนื่องจากมีการดัดแปลงในการที่อย่างเช่น ปกติเนี่ย การเอาสารอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าเศษอาหารผักใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยมาทำปุ๋ยเนี่ยปกติเวลาเขาจะทำปุ๋ยก็ต้องมี องค์ประกอบหลายๆอย่าง อย่างเช่นต้องมีรำข้าว
ครับ
ต้องมีแกลบดำแกลบขาว ต้องมีมูลสัตว์ที่สำคัญใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าคนในเมืองกรุงเนี่ยมันไม่มีของสิ่งพวกนี้
อืม ไม่มีสักอย่างเลยอะ
ไม่มีสักอย่างแต่เราก็สามารถที่จะเอาเศษอาหารใบไม้เนี่ยมาทำปุ๋ยได้
ครับ
นะครับโดยการใช้ขบวนการของจุลินทรีย์พอเราศึกษาเรื่องจุลินทรีย์แล้วเราจะเข้าใจว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเกินที่ คนที่ทั่วไปจะคิดออกได้
อ่า
เลยเรานำแนวทางตรงนี้ที่จะลดปริมาณขยะ อินทรีย์เนี่ยซึ่งมีประมาณอยู่ประมาณ 50% ของขยะทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าเราสามารถนำขยะอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยเอามาเกิด
อืม
มาทำให้ใช้ประโยชน์ได้เนี่ย มันก็เป็นอย่างน้อยเนี่ยเป็นการลดปริมาณมูลฝอยของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
การจัดการของกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย
ค่ะ
กิโลละ1 บาทนะครับขณะนี้กรุงเทพมีมหานครนี่มีประมาณ
ไม่งั้น
8,500 ตันต่อวัน
ต่อวัน
เพราะว่าเหตุผลนี้ด้วยไหมคะอาจารย์วิลาสินีก็คือเราถึงเลือกที่ภาษีเจริญ
นะครับ
ค่ะ
มาเป็นต้นแบบของโครงการเราอะค่ะ
ส่วน ค่ะ เพราะว่าภาษีเจริญเนี่ยคิดว่าเป็นเขตที่มีต้นทุนทางสังคมสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำงานของทางสำนักงานเขตเองที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ฟังจาก
ค่ะ เก่งมากเนาะ
พี่ไพบูลย์พูดว่าเขามีศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วเรื่องการจัดการขยะอินทรีย์นะคะ
ใช่ ค่ะ
ที่สำคัญค่ะภาษีเจริญมี54ชุมชนใช่ไหมคะเป็น54ชุมชนที่นั่นคิดว่าเข้มแข็งนะคะหลายชุมชนเนี่ยเริ่มจัดการเรียกว่าคัดแยกขยะอินทรีย์จากในบ้านไปบ้างแล้วนะคะเพียงแต่ว่าพอน้ำท่วมนี้ก็ทำให้เขาทำคือต้องหยุดทำสิ่งเหล่านี้ไปค่ะ
อืม คือ ต้นทุนที่ภาษีเจริญเนี่ยอาจจะเข้าใจเรื่องการคัดแยกขยะอาจจะมากกว่าในเขตอื่นๆเราก็เลยเริ่มต้นโครงการที่นี่
ใช่ค่ะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็เรามีเครือข่ายต่างๆที่ทำงานเรื่องของสุขภาวะอยู่ในเขตภาษีเจริญกันอยู่บ้างแล้วค่ะ
อ๋อ
คือชุมชนที่นี่เชื่อว่าเข้มแข็งผม
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อคุณหมอเลยนะเพราะเนี่ยเลยดู
นี่มาตรงนี้
โอ้โหนี่เลยฮะพี่
ดูแต่ละท่านบึกบึนทั้งนั้น
ค่ะ
ดูนี่เป็นนักมวยเก่าวะพี่ดูพี่
ลองสักหมัดไหมอ๋อ
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะตอนที่โครงการนี้มานี่พี่สองถามทั้งสองท่านเลยแล้วกันเนาะในฐานะที่เป็นภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยฟังแล้ว ปิ๊งเลยไหมอยากเข้าร่วมเลยไหมฮะ
ก็ได้เลยครับ เพราะว่า ตอนแรกนะครับ คือ ชาวบ้านเนี่ยกับขยะเนี่ยมันจะอยู่คู่กันอยู่แล้วแต่ว่า เราจะอยู่กับมันอย่างไงโดยที่ว่า เราอยู่แบบให้ลดลงลดภาวะโลกร้อนลดขยะตรงนี้ให้มันเอาขยะลงมาเป็น เขาเรียกว่ามูลค่าเพิ่มนะครับพอดีก็ได้ ทางจากสำนักงานเขตโดย ฝ่ายพัฒนาชุมชนและก็ฝ่ายรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเข้ามา อบรมแล้วก็พาไปดู <coughs> สถานที่จริงนะครับสถานที่จริงคือที่เขาทำให้ประชาชนเข้าไปดูได้เลยพาไปทดลองงานตรงโน้นตรงนี้เข้าไปดูได้เลยครับแล้วทีนี้มันเกิดการที่ว่า ชาวบ้านเนี่ยพอเห็นแล้วมันสะอาดนะครับแล้วมันเป็นจริงจังตรงนี้แล้วมันเกิดการ เขาเรียกว่า ขยะรีไซเคิลเนี่ยนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยเราคงจะมองภาพขยะอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ใช่ค่ะ
คือขอเสริมนิดนึงครับคือจากที่ส่วนใหญ่ในประชาชนเนี่ยที่เราเล่าเรื่องนี้ถ้าคนไม่อยู่ในวงการเดียวกันเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าไอ้ขยะนี่มันมีมูลค่าจะสร้างอะไรที่เกิดประโยชน์ได้เนี่ย
วงการขยะเนี่ยนะครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
มันจะเห็นแต่ภาพเน่าๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่
ครับทั่วไป คราวนี้พอเราสร้างโมเดลให้เห็นเนี่ยว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วก็ไม่ใช่เพ้อฝัน
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เมื่อชุมชนเนี่ยเราเชิญชวนเขาไปดูเขาเกิดจินตนาการเขาเองได้เลยว่าเอ้ยชุมชนนี้เขามีขยะแบบนี้ขยะแบบนี้ขยะแบบนี้เขาสามารถเอานำมาใช้ประโยชน์ได้เลยโดยที่
อย่างนี้พี่ไพบูลย์ก็ทำให้เห็นเลยใช่ไหมคะว่าเนี่ยแหละขยะอินทรีย์เนี่ยแหละที่เราเอามาเทแล้วเราก็มาทำเป็นปุ๋ยอะไรแบบนี้หรือ
คิดเอง
ค่ะ
เปล่าคะ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็นี่แหละคือขยะรีไซเคิลอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คือขยะอินทรีย์กับขยะรีไซเคิลนี่มันคนละอย่างนะครับขยะอินทรีย์นี่หมายถึงว่าพวกเศษอาหารพวกเศษผักเศษอะไรเนี่ยนะครับที่เราจะทิ้งลงอย่างสมมุติว่ามีถังอยู่หนึ่งใบเรามาถึงทิ้งไว้หน้าบ้านนี้นะครับตอนเช้ามามีอะไรบ้างครับมีทั้งแมลงวันมีทั้งแมลงสาบมีทั้งหนูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 อ๋อใช่ค่ะ
แต่แล้วทีนี้ ทางฝ่ายรักษาสิ่งแวดล้อมก็บอกว่านะคุณลองมาทำอย่างนี้ดูคือเอา เศษอาหารเนี่ยนะครับเศษอาหารอินทรีย์ถือว่าที่ว่ากับข้าวอะไรเหลือข้าวบูดๆนี่แหละครับเอามาใส่ในถังแล้วก็ใช้ใบไม้นะครับใบไม้แห้งนี่แหละครับหาง่ายๆหาง่ายๆนะครับตามชุมชนมีเยอะแยะครับผมทับถมลงไปปุ๊บแล้วก็ใช้น้ำ
ค่ะ อ๋อ อืม
EM นะครับใช้น้ำ EM รดแล้วก็อยู่ที่ว่าความชื้นความอะไรเงี้ยครับอุณหภูมิ นะครับตรงนี้
ตอนไปเห็นตอนแรกที่หัวหน้าไพบูลย์พาไปดูอะค่ะ ตกใจปะคะว่าเอ้ย มันไม่ใช่เลย
ก็ตอนแรกก็คิดว่าผมนึกว่า ดินอะไรนะของ <laughs> ไม่ลองไม่รู้เลยซ้ำไป
ใช่ใช่อ๋อ
อ๋อ
มันออกมาอย่างนั้นเลยนะครับแค่ว่าเศษแค่
แต่มันคือปุ๋ยอะคะ
ใช่ใช่ครับ
ครับแค่เศษอาหารนะครับจากก้างปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเศษข้าวเศษอะไรเศษผักเศษอะไรนะครับ
อ๋อค่ะ
เรามา
อืม
ผสมกับใบไม้อะไรเนี่ยครับแล้วก็
ค่ะ
กลายเป็นปุ๋ย
ราดน้ำเอ็ม
คืออย่างนี้คือไอ เรามีเคล็ดลับในเรื่องอย่างหนึ่งที่คนที่เขาไม่รู้ว่าขยะนี่มันจะเกิดกลิ่นได้ยังไง
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่คือขยะต้องมีกลิ่นใช่ไหมครับต้องมีกลิ่นเหม็นเนี่ยคือน่ารังเกียจอะง่ายๆนะครับเรา
ครับ
ใช่
มีแนวคิดว่า พอเข้าใจในเรื่องการศึกษาเรื่องจุลินทรีย์เนี่ยเราจะเห็นว่าจุลินทรีย์ทุกชนิดนะครับไม่ว่าต้องการอากาศ หรือต้องการอากาศก็ตามหรือที่มี ประโยชน์และไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตัวย่อยสลายทั้งสิ้นแต่การที่ย่อยสลายของจุลินทรีย์เนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยมันต้องอยู่ขึ้นอยู่ในความชื้นที่เหมาะสมอุณหภูมิที่เหมาะสมและกลิ่นของเขาก็จะไม่มีขณะที่เราไปทำอยู่ที่ใต้สะพานเนี่ยก็ให้ทดลองว่าไอ้ที่ใต้สะพานเนี่ยคุณรู้ไหมว่าที่เราทำปุ๋ยอยู่เนี่ยมันมีกลิ่นไหม
ขยะทั้งนั้นแหละ
ให้สัมผัสดูว่ามันมีกลิ่นไหมแต่ปรากฏว่าไม่มีใครตอบว่ามันกลิ่นเหม็นหรือทนไม่ได้ที่เราไปเฉียดที่กองขยะจะสังเกตว่าจะกลิ่นจะแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะพี่ยันเองก็ไปพร้อมๆกับทางพี่อดุลป่ะคะ
ครับผม
ครับผมครับผมค่อนข้างโทษนะเป็นชุมชนถูกไล่รื้อมาใหม่พอดี
ครับผม
อ๋อค่ะ
ก็ได้พี่เลี้ยงคือพี่ไพบูลย์
อ๋อ
ช่วยให้มา ทำยังไงขยะเราจะมีค่าทำยังไงสิ่งแวดล้อมเราจะดีขึ้น
เพราะว่าไอ้เหมือนกับพื้นที่ที่อยู่อาจจะไม่ได้เทียบกับเหมือนกับหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างนี้มันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่พี่ไพบูลย์ก็เนี่ยเราทำได้
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ฮะคราวนี้ก็ไป
แล้วไอ้ขยะที่ล้อมรอบเนี่ยก็ทำให้ดีได้ค่ะ
ครับก็ไปดูงานจากแกมาแกก็แนะนำให้เป็นพี่เลี้ยงให้อะไรให้เราก็พยายามผลักดันลูกบ้านเราว่าทำยังไงเราจะอยู่ได้ทำยังไงขยะจะมีค่าครับก็ได้จากพี่ไพบูลย์มา
ค่ะ ยากไหมคะ
ทำจริงๆไม่ยากครับพี่ฮะถ้าไม่ยากครับทำ
ไม่ยากเลยครับ
นานไหมคะ
ง่าย นานไหมแล้ว
ก็ถามว่านานไหมนี่ไม่น่าจะนานนะครับเพราะว่าเราพวกนี้มันเหมือนกับว่าเราอยู่กับเขาไปทุกวันทุกวันใช้ความเคยชินกับมัน
อืม ค่ะ
นะครับอยู่กับตรงนี้เลย
ครับไอ้กระบวนการหมักใช้ใบไม้ใช้อะไรเนี่ยผมว่ามันโอเคไอ้ในแง่กระบวนการเนี่ยคงไม่นานหรอกแต่
ครับ
ครับ
กระบวนการที่จะทำให้ชาวบ้านมาคล้อยตามกับเรานี่สิฮะ
ใช่ใช่อันนี้เนี่ย
อันนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะอันนี้อยากแบ่งปันตรงนี้ดี
อันนี้แหละค่ะ
ครับ
กว่าว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราอยู่ตรงนี้พร้อมๆกันเนี่ยจะบอกกับผู้นำชุมชนต่างๆอย่างไรว่าเขาควรจะมีวิธีการโน้มน้าวให้คนในชุมชนเดินตามวิถีของภาษีเจริญอย่างไร
ครับ
ครับครับเดี๋ยวฮะก่อนอื่นผมก็ยังเป็นน้องใหม่นะฮะจากพี่ไพบูลย์ จาก บางคนจะมองข้ามเกี่ยวกับรายได้ของขยะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องมีการเสียสละหรือว่าเป็นผู้นำและอีกอย่างหนึ่งเป็นผู้นำของเราก็เหมือนกับว่ายังไม่มั่นใจเพราะเรายังไม่เคยก็ต้องให้พี่ไพบูลย์เนี่ยช่วยไปเป็นพี่เลี้ยงให้หาสถานที่ให้แนะนำให้สูตรไหนอะไรไหน
ค่ะ ค่ะ